ข่าวสารต่อไปคุณผู้ชมค่ะพาคุณผู้ชมไปดื่มด่ำกับความสวยงามของธรรมชาติกันนะคะ ฤดูฝนแบบนี้ค่ะทำให้น้ำตกผาลาดนะคะ ซึ่งเป็นน้ำตกที่สวยงามติดอันดับของจังหวัดพิษณุโลกกลับมาสวยงามอีกครั้งหนึ่งจะสวยงามขนาดไหนไปติดตามกันค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะมีฝนตกลงมาในหลากหลายพื้นที่ส่งผลให้ธรรมชาติกลับมาสมบูรณ์และสวยงามอีกครั้ง โดยเฉพาะตามน้ำตกต่างๆที่มีความใสลดหลั่นกันตามชั้นหิน และแต่ละแห่งล้วนมีความสวยงามที่แตกต่างกันออกไป อย่างเช่นน้ำตกผาลาดค่ะ ซึ่งเป็นน้ำตกหนึ่งในสิบของน้ำตกที่สวยงามในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก มีความสวยงามไม่แพ้กับที่อื่น ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลเนินเพิ่ม อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลกแยกซ้ายออกจากหมู่บ้านห้วยน้ำใสประมาณ สอง กิโลเมตรค่ะ
บริเวณนี้ค่ะน้ำตกมีลักษณะชั้นหินลาดเอียงประมาณ สี่สิบห้า องศา เป็นชั้นๆไม่สูงมากนัก แต่มีความสวยงามมากค่ะ เด็กๆในหมู่บ้านห้วยน้ำไซที่เป็นหมู่บ้านกลุ่มชาติพันธุ์ไทยภูเขาเผ่ามง พากันมาเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน ท่ามกลางผีเสื้อน้อยใหญ่นานาพันธุ์ที่พากันออกมาบินให้นักท่องเที่ยวได้ยนโฉมกันอีกด้วยค่ะ หากนักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาธรรมชาติที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า สามารถแวะเที่ยวชมและเล่นน้ำที่น้ำตกผาลาดได้อย่างสะดวกเลยค่ะ